พอล พี แฮร์ริส นักกฎหมายหนุ่มชาวสหรัฐอเมริกา กับเพื่อนอีกสามท่าน ได้ร่วมก่อตั้งสโมสรของนักธุรกิจต่างอาชีพขึ้น เป็นสโมสรโรตารีแห่งแรกที่เมืองชิคาโก โดยมีอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์ในการดำเนินกิจกรรมที่มีคุณค่าเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมความคุ้นเคยระหว่างสมาชิกด้วยกัน การยกระดับจรรยาบรรณในธุรกิจและวิชาชีพ การยอมรับคุณค่าของการประกอบอาชีพที่มีคุณประโยชน์ และการให้โรแทเรียนทุกคนภาคภูมิใจในอาชีพของตน และยังสามารถนำเอาอุดมการณ์แห่งการบำเพ็ญประโยชน์นี้ไปใช้ในธุรกิจและชีวิตส่วนตัว เพื่อช่วยเหลือบำเพ็ญประโยชน์ในชุมชนนั้น ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น เข้าใจ เพิ่มพูนไมตรีจิต มิตรภาพ และสันติสุขระหว่างชาติ ก็จะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ที่มีอุดมการณ์เดียวกัน โรตารีมาจากการริเริ่มของพอล พี แฮร์ริส เนื่องจากการหมุนเวียนสถานที่ประชุมเปลี่ยนไปตามที่ทำงานของสมาชิก เพื่อให้สมาชิกแต่ละคนได้แนวคิดและความรู้เกี่ยวกับอาชีพในธุรกิจต่างๆของสมาชิกคนอื่นๆด้วยจำนวนสมาชิกจึงเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากแถบประเทศยุโรปจึงขยายมาสู่ทวีปเอเชียเป็นครั้งแรกที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์และโรตารีเข้าสู่ประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม โดยท่านพลเอก พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธิน นายกก่อตั้งสโมสรโรตารีกรุงเทพ เป็นสโมสรโรตารีแห่งแรกในประเทศไทย และเป็นอีกความภาคภูมิใจในวาระที่โรตารีในประเทศไทยครบรอบ ยี่สิบห้า ปี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงรับเป็นองค์อุปถัมภ์ของโรตารีในประเทศไทย และพระราชทานพระบรมราโชวาท ความว่า
ชาวโรแทเรียนคือผู้มีสัญลักษณ์และเป็นตัวอย่างในการแสวงหาความก้าวหน้าและความมั่นคงแห่งมนุษยธรรม โดยหน้าที่อันแสนหนักของท่านทุกๆคนซึ่งมีธุรกิจและวิชาชีพแตกต่างกัน หันมาร่วมมือประสานกัน โดยความพยายามอันยิ่งยวดที่จะหาวิถีทางและความมุ่งหมายอันพึงปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหาซึ่งมาเผชิญหน้าเราในยุควิกฤตการณ์เช่นนี้